ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ADV 350 Big Scooter ในแบบ SUV Bike ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงขณะนี้ ทุกคนอยากทราบครับว่า Honda เมืองไทยจะมีการเปิดตัว ADV 350 เมื่อไหร่กันแน่ เดือนมกราคมนี้จะได้เห็นตัวจริงกันหรือเปล่า หรือต้องรอถึงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมที่จะมาถึง ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า ขณะนี้ Honda ในยุโรปได้มีการส่งรถ ADV 350 ไปยังหลายประเทศเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะที่สเปนนั้นเป็นประเทศแรกที่มีการวางขายอย่างเป็นทางการ เปิดตัวด้วยราคา 6,250 ยูโร คิดเป็นเงินไทยประมาณ 237,000 บาท ย้ำนะครับว่า 237,000 บาท นี่คือราคาที่ยุโรปครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้วันที่ 14 มกราคม 2565 นักบิดชาวสเปนที่เพิ่งถอยรถออกมาวันแรกก็ทำการรีวิวผ่านทาง YouTube ไปเรียบร้อยแล้ว และจากนี้ไปก็เชื่อว่าจะมีการรีวิวเจ้า ADV 350 เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลายประเทศ โดยเฉพาะที่ประเทศกรีซได้มีสื่อมวลชนเข้าไปเจาะลึกถึงโรงงาน Honda พร้อมทั้งถ่ายภาพคลิปวิดีโอออกมาเผยแพร่ ด้านหลังของภาพนั้นมี ADV 350 ใส่ลังมากกว่า 100 คัน และก็มีการเปิดลัง ADV 350 โชว์ครบทั้ง 3 สี ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยครับว่า แล้วเมืองไทยของเราจะเปิดตัวเมื่อไหร่ สรุปแล้ว ADV 350 ผลิตจากเมืองไทยส่งไปยุโรปจริงหรือไม่ คำตอบในเรื่องนี้จากข้อมูลเชิงลึกเท่าที่มีอยู่ในขณะนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า แผนการพัฒนาของ ADV 350 นั้น Honda ในยุโรปขอเป็นเจ้าภาพในการพัฒนา เพราะว่ากระแสความนิยมของมอเตอร์ไซค์แบบ SUV Bike หรือ Adventure Touring กำลังเป็นที่นิยมชมชอบของชาวยุโรป โดยเฉพาะ XADV 750 พี่ใหญ่ของตระกูลนี้ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในตลาดยุโรป ยอดขายถล่มทลายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นโปรเจกต์ ADV 350 Honda ของอิตาลีจึงเป็นเจ้าภาพในการพัฒนาครั้งนี้ครับ โดยโรงงาน Honda ที่อิตาลีนั้น จะมีการสั่งชิ้นส่วนจากเมืองไทยของเราไปประกอบที่นั่น ซึ่งยังไม่ทราบได้ครับว่าสัดส่วนของชิ้นส่วนที่มีการส่งจากเมืองไทยไป คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวรถ จะมีการผลิตชิ้นส่วนในอิตาลีมากน้อยแค่ไหนยังไม่ทราบได้ หรืออาจจะเป็นการส่งชิ้นส่วนแบบ CKD จากเมืองไทยของเราไปประกอบที่นั่นแบบ 100% หลังการเปิดตัว ADV 350 ในเมืองไทย ผมจะมีคำตอบให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าราคาของ ADV 350 ที่ยุโรปนั้น วางราคาอยู่ที่ 6,250 ยูโร คิดเป็นเงินไทย 237,000 บาท มันมีราคาแพงกว่า Forza 350 ประมาณ 200 ยูโร คิดเป็นเงินไทยประมาณ 7,600 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเรานำส่วนต่างของราคา 7,600 บาท มาบวกเข้าไปกับ Forza 350 ในเมืองไทย รุ่น Road Sync ที่วางราคาไว้ 177,500 บาท บวก 7,600 บาทเข้าไป ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 185,000 บาทครับ นี่คือการเปรียบเทียบราคาแบบคร่าวๆ ให้ฟังเป็นพื้นฐานก่อน ส่วนราคาจริงนั้นจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ยังไม่อาจทราบได้ มีคุณผู้ชมบางท่านสอบถามในช่วงที่ผ่านมาครับว่าทำไมไม่บวกราคาเข้าไปกับรุ่น Forza 350 Standard ซึ่งมีราคาถูกกว่าที่ 175,500 บาท คำตอบก็คือที่ยุโรปนั้น ADV 350 มีรุ่นเดียวครับ รุ่น Road Sync ไม่มี ADV 350 รุ่น Standard ดังนั้นการบวกราคาต้องเอารุ่น Road Sync ของ Forza 350 เป็นตัวตั้ง ราคาที่ออกมาจึงอยู่ที่ประมาณ 185,000 บาทครับกำหนดการเปิดตัว ADV 350 ในเมืองไทยนั้น ขณะนี้ผมกำลังลุ้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์อยู่ครับว่า Honda จะมีแผนการเปิดตัวหรือไม่ ก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปแล้วครับว่า Honda เมืองไทยของเราประสบปัญหาเรื่องของโควิด -19 ในช่วงกลางปีที่แล้ว ส่งผลให้กำลังการผลิตนั้นลดลงในช่วงครึ่งปีหลัง ดังนั้นในช่วงต้นปี 2565 โดยเฉพาะเดือนมกราคมนี้ จะยังไม่มีการเปิดตัว ADV 350 อย่างแน่นอน มาลุ้นกันอีกนิดนึงครับว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราจะได้เห็นการเปิดตัว ADV 350 หรือไม่ ผมเองก็เอาใจช่วยหลายท่านนะครับที่อยากจะขี่เร็วๆ ก็เอาเป็นว่าอย่างช้าสุดก็คือในช่วงเดือนมีนาคม จะต้องมีการเปิดตัว ADV 350 อย่างแน่นอน จะเป็นช่วงเวลาไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ